เด็กๆมาดูทักษะหน้านี้นะคะ สังเกตภาพและคำแล้วเติมพยัญชนะให้สัมพันธ์กับภาพและอ่านนะคะ เด็กๆมาดูกันค่ะ รูปภาพแรกนะคะ รูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพเตียงใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูกันค่ะ จะเติมพยัญชนะอะไรคะให้สัมพันธ์กับรูปภาพดีเอ่ย ตอเอียงอ เตียงนะคะ ต่อมาค่ะมาดูรูปภาพที่สองค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย โรงเรียนนะคะ รูปภาพที่สาม นักเรียน รูปภาพที่สี่ ระเบียง รูปภาพที่ห้า เทียน รูปภาพที่หก เขียนนะคะเด็กๆลองเติมสิคะว่าจะเติมพยัญชนะอะไรคะให้สัมพันธ์กับภาพ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ มาดูเฉลยกับคุณครูกันค่ะ ติ้ง ของเด็กๆเติมเสร็จกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะคะ ตอเอียงอ เตียง รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน นออักกอนัก รอเอียนอเรียน นักเรียน รออะระ บอเอียงอเบียง ระเบียง ทอเอียนอ เทียน ขอเอียนอ เขียน เด็กๆ เขียนหรือเติมพยัญชนะเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านด้วยนะคะเด็กๆ มาดูหน้านี้กันค่ะ สังเกตคำสะกดคำแล้วอ่านพร้อมกันค่ะ เด็กๆมาดูค่ะ คำแรกของเรานะคะ ปอปาค่ะ ปอ เอีย กอ เปียก กอ เอีย งอ เกียง คอ เอีย งอ เคียง บอ เอีย งอ เบียง รอ เอีย งอ เรียง ตอ เอีย งอ เตียง เด็กๆคะ สะกดคำแล้วอ่านนะคะ เด็กๆมาดูหน้าต่อมากันค่ะ สังเกตภาพและวงกลม ข้อกอไก่ขอไข่ หรือว่าคอควาย คำตอบที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆมาดูรูปภาพแรกกันเลย รูปภาพแรกนะคะ รูปภาพอะไรเอ่ย เปิดพัดลมร้อนจังเลย มีข้อกอไก่นะคะ ฤดูร้อน ขอไข่นะคะ ฤดูฝน คอควาย ฤดูหนาว ฤดูอะไรคะเด็กๆ เปิดพัดลมแบบนี้ ร้อนมากเลย ฤดูอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพต่อมากันก่อนค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย โอ้โห ฟ้าเป็นยังไงคะเด็กๆ ฟ้าคะนองเลย น่ากลัวมากๆเลยค่ะกอไก่ค่ะ ฤดูร้อน ขอไข่ ฤดูฝน คอควาย ฤดูหนาว ฤดูอะไรคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ รูปภาพอะไรเอ่ย ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ นั่งผิงไฟแบบนี้ฤดูอะไรคะกอไก่ฤดูร้อน ขอไข่ฤดูฝน คอควายฤดูหนาวค่ะ ต่อมานะคะ โอ้ ฝนตกต้องกางร่มค่ะ ฤดูอะไรเอ่ย ฤดูร้อน ฤดูฝน หรือฤดูหนาวคะ มาดูรูปภาพต่อมาค่ะ อุ้ยหนาวจังเลย มีหิมะตกด้วย ฤดูอะไรคะกอไก่ฤดูร้อน ขอไข่ฤดูฝน คอควายฤดูหนาว เด็กๆลองคิดกันสิคะว่าเป็นฤดูไหนกันเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกับคุณครูกันนะคะ ปิ้ง ของเด็กๆ เสร็จกันหรือยังเอ่ย เหมือนของคุณครูไหมคะ ภาพแรกนะคะ ฤดูร้อน ภาพที่สองฤดูฝน ภาพที่สามฤดูหนาว ภาพที่สี่ฤดูฝน ภาพที่ห้าฤดูหนาวนะคะเด็กๆ ปิ้ง ของเด็กๆเหมือนของคุณครูหรือเปล่าเอ่ย พออะดอพัด พัดลม กออะบอกลับ กับข้าว กอรออะบอกลับ กลับบ้าน ผออะกอผัก ผักสด รออะงอรัง รังผึ้ง หอรออะบอหลับ นอนหลับ ของเด็กๆเหมือนของคุณครูหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ